สวัสดีค่ะ พิมพ์ใจ เพชรพลาญชัยค่ะ วันที่ 2 พฤศจิกา 67 ค่ะ กลางวัน งานกฐินค่ะ ที่บ้าน.ขงวง ตำบลก้านเหลือง อำเภออุทุมพรพิสัย จังหวัดศรีสะเกษ คุณพ่อสมัย ชัยงาม เจ้าภาพค่ะ ตอนแลงพิมพ์ใจก็สิได้เดินทางไปกรุงเทพฯค่ะ สิไปกรุงเทพฯไปเลาะแถวพัทยาพุ้นล่ะค่ะ บ่แม่นไปแต่กรุงเทพฯ สิเลยไปหาร้องหาลำทางพัทยานำนะคะ ก็ขอขอบคุณแฟนๆที่ติดตาม ก็เลยมาเบิ่งคอมเมนต์ของแฟนๆ อยากสิฟังครูลูนางอัวว่าซั่นว่า แต่ว่าให้พิมพ์ใจร้องผู้เดียว ก็เลยบ่มีดนตรีค่ะ ก็เลยขอใส่ครูลูนางอัว ม่วนบ่ม่วนอดสาฟังเอาก็แล้วกันนะคะ ละฮักจริงใจไผของกูคือครูลูกับอัวคา ละฮักทั้งสองนอ ทอฟ้าหนักหนากว่าเหมือนตัน ละมาถูกพ่อนอแม่กัน นอแม่กัน ความฮักให้สูญหาย ละหนุ่มสาวพากันตาย ฮักสลายนอมา มา โอ้ยนอนายมาฟังสู่คู่ลูกคา พระปะละดอกฟ้างามล้ำเลื่อนคน แตกจนจนคนซาลือไก่ใช้ได้เห็นหลงไหลหักนางหมดสิ้น ได้ยินข่าวลือเข้าหูทำให้กูรู้อยากมาพบตัว เขาลือว่าคนชื่ออัว แม่ทุนหัวสวยงามวิไล ตัดใจไปดูด้วยตา ดันด้นมาหาอัวทันใด มาเห็นถูกอกถูกใจทั้งสองรักใคร่เข้าใจกันดี คู่ลูอัวใจตรงกัน แต่พ่อแม่นั้นไม่ยอมเห็นดี แถมด่าพูดจาเสียดสี ลูกอีกขี้ถี่ไล่มันหนีไปไกล ผู้ลูกให้ขึ้นไปหาแม่ ปังหูคักแท้ในเรื่องบ่อนเป็น ให้หลีกเว้นพ่อแม่สั่งกันตัดสะพันกันสาหาแม่จากคำเว้า คู่ลูกเศร้านอนเหงาบอกแม่ฮักว่าไหลแท้ๆ สิลืมได้จังใด หัวใจนั้นมีรักแท้ พ่อแม่นั้นไม่ปองดอง มากีดกันคนทั้งสอง รักเลยต้องมาพังทลาย มีชายเศรษฐีแก่ๆ พ่อแม่อยากให้ลูกสบาย ให้อัวมอบตัวมอบกาย วันนัดหมายคือผ่านเข้ามา น้ำตาของอัวมันไหลตัดสินใจหนีไปลับลา ตอนค่ำย่ำสนธยาเข้าไปในป่าลับตาของคน จนถึงรุ่งขึ้นวันใหม่ผู้ลูกปวดใจช้ำในกมล เมื่อข่าวเข้าหูของตนบอกว่าคนรักผูกคอตาย ผู้ชายหัวใจเข้มแข็งหมดแรงร้องไห้ไม่อาย จับมีดมากรีดแทงกายเลยต้องตายตามอ้วอีกคนตายหนีพ้นสองคนละทั้งผู้ถึงผู้รู้และกลัวบ่กลัวอย่างซ้ำตาย ไผว่าให้ห้ามฮักจริงใจ ไผว่าให้ห้ามฮักจริงใจมันบ่มีแนวใดสิคิดไปขวางกันสิคิดไปนอกขวางกัน ก็ขอบคุณค่ะแล้วก็อีกก่อนหนึ่งค่ะ ก็ เป็นก่อนที่ พี่เลื่อนน้องรอนะคะซึ่งล่ำโคกันกับ ไผ่นอกพิบใจกันลืม <laughs> เอามาฟังพี่เลื่อนน้องรอค่ะ เรารักกันมาก็นานแล้วพี่ กี่ปีที่น้องตั้งตารอ ใจเย็นๆในนวลละออปีนี้ข้าวปอก็ไม่มีราคาพี่ปัดน้องเลยมาโทเจ้าตาจงเข้าใจ จะให้น้องรออีกนานเท่าไร พี่น่าจะไปสู่ขอทันที ฟังคำนี้ คำนี้ลาอีที่ไหลเราบอกคือกับไอ้เว้าสิเอาน้องอีหลี อย่าจูจีน้องพี่เห็นใจอ้ายบ่ไปทางใดยังอยู่เคียงเคียงไกล ไม่อยากฟังเหมือนดังพูดเล่น ไม่อยากเห็นจะมาขอสักที เจ้าก็รู้ว่าพี่จนสิ้นจีหาเงินทั้งปีก็ไม่พอแต่งงานประเดี๋ยวน้องก็ขึ้นคานโทตะวันคิดมากไป หรือพี่แอบไปมีสาวได้พี่ไม่รักใครนอกจากน้องคนเดียว เขียวใบหวาน ใบหวานรานั้นจะอิดอ่อนใจเย็นๆอย่าห่อนวอนน้องเสียชาย น้องอย่าอายเปิดฮักไกลปีอย่าฝันเลยคนดีพี่สิลืมนางน้อง กลัวพี่มองน้องเป็นทางผ่าน เมื่อพบผ่านสาวงามบัดตา สวยเพียงใดพี่ไม่ปรารถนาไม่ลืมสัญญาที่สองเราพูดกันถ้าใจพี่แบ่งปันให้น้องนั้นเอาปืนยิง หากเปลี่ยนไปจะยิงให้กิ่งกิ่งรับรองไม่วิ่งจะยืนนิ่งยอมตาย ขอรออายไม่เป็นเนื้อคู่หวังว่าพี่บ่หูผาดเรื่อยดังเคย แฟนพี่เอ๋ยรับรองว่าสมใจออกพรรษายามใดพี่ที่ไป เด้อขอน้อง ค่ะขอบคุณหลายๆนะคะแฟนๆที่ติดตามพิมพ์ใจมากค่ะ หลายปีพอสมควรค่ะที่ให้การต้อนรับและยังฮักพิมพ์ใจพิมพ์ใจเองก็บ่มีสิ่งใดนอกจากขอบคุณที่แฟนๆติดตามและก็ให้แรงเชียร์แรงใจมากขอขอบคุณค่ะสวัสดีค่ะ